สวัสดีค่ะสาวๆ จะเห็นได้ว่าความแรงของซีรีส์ Squid Game เป็นกระแสเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากการที่มีคนนำขนมทาโกนามาตัดต่อเป็นรูปต่างๆ หรือตุ๊กตาเด็กผู้หญิงในชุดสีเหลืองส้ม ต่อให้ไม่ได้ดูก็ต้องรู้จักบ้างแหละ แม้จะดูแล้วก็ยังมีความลับสุดช็อกอีกมากมายที่หลายคนอาจพลาดไป จะมีจุดไหนบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วก็มาเช็คพร้อมกันเลยค่ะ ไม่มีรายละเอียดของผู้เล่นหมายเลข 001 เพราะคุณตำรวจฮวางจุนโฮต้องตามหาพี่ชายที่หายไป จึงแฝงตัวเข้ามาในสถานที่การแข่งขัน หลังจากที่แอบลักลอบเข้ามา และทันทีที่เขาเปิดแฟ้มรายชื่อผู้เข้าแข่งขัน ถึงกับอึ้งไปเลย เมื่อหน้าแรกดันปรากฏเป็นข้อมูลของหมายเลข 002 เอ๊ะ แล้วข้อมูลหมายเลข 001 ซึ่งเป็นของคุณตาอินนำล่ะ หายไปไหนกันนะ แน่นอนว่าซีรีส์ production ใหญ่ที่ร่วมสร้างกับ Netflix ไม่มีทางพลาดแน่นอน เอ หรือว่าผู้สร้างจงใจจะบอกอะไรกับผู้ชมหรือเปล่านะ ความลับของกิ๊บติดผมตุ๊กตา ตุ๊กตามูกุงฮวา เป็นกระแสเอาไปทำคอนเทนต์และอีเวนต์มากมาย เป็นอีกฉากจดจำสำหรับแฟนๆทั่วโลก แต่สังเกตกันไหมเอ่ย บนหัวด้านซ้ายตุ๊กตามีกิ๊บติดผมสีม่วงติดอยู่ อะพลาดกันละสิ สิ่งที่อยู่บนหัวของน้อง นอกจากจะ keep คอนเซปต์ความเป็นรูปทรง สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม ตามนามบัตรที่ผู้เข้าแข่งขันได้รับ และหมวกคนงานแล้ว ยังจะแอบ spoil ไปถึงเกมสุดท้ายในเรื่อง แหม แค่กิ๊บชิ้นเล็กๆ ใครจะไปคิดว่ามีอะไรซ่อนอยู่ ถ้าไม่มีชาวเน็ตช่างวิเคราะห์ เชื่อสิ ไม่มีใครรู้แน่ๆ ทำไมอินนำถึงเล่นอย่างมีความสุข เชื่อว่าหลายๆคนต้องจำเกมมูกุงฮวากดชีเพียบสุนิดาได้เป็นอย่างดี นอกจากกิบน้องตุ๊กตาแล้ว แอดคิดว่าจุดนี้ต้องมีหลายคนลืมสังเกตแน่ๆ ก็คือสีหน้าของผู้เล่น ขณะที่คนอื่นเคร่งเครียด หวาดกลัว แต่ผู้เล่นหมายเลข 001 หรือคุณตาอินนำกลับสนุกและเริ่มเล่นต่อเมื่อตุ๊กตาให้สัญญาณ จึงทำให้คนที่เหลือเล่นต่อ นอกจากนี้ยังมีตาดีตั้งข้อสังเกตอีกว่า ในขณะที่ตุ๊กตาสแกนบุคคลที่เคลื่อนไหว แต่ทำไมคุณตาถึงไม่โดนด้วยล่ะ ถ้าอยากรู้แล้วก็ไปลองหาคำตอบได้ในเรื่องนะคะ อินนำให้เสื้อแจ็คเก็ต 001 กับกีฮุน หลังจากที่โออินนำลุกจากเตียงมารวมที่แถว ซองกีฮุนเห็นกางเกงของคุณตาเปียก จึงสละเสื้อหมายเลข 456 ของตัวเองให้ หลังจากที่เข้ามาในห้องแล้ว คุณตาอินนำได้ยื่นเสื้อหมายเลข 001 ของเขาให้กีฮุน มาถึงจุดนี้หลายคนเริ่มงงแล้วล่ะสิ เพราะก่อนหน้าในแฟ้มไม่มีผู้เล่นหมายเลขนี้นี่นา แล้วเข้ามาได้ยังไง อ่ะ ต่อค่ะ หลังจากคุณตาให้เสื้อไป มีชาวเน็ตวิเคราะห์ไว้ว่า คุณตาอินนำรู้ว่าตัวเองอาจจะไม่ได้เข้าไปเล่นในเกมนี้ และเป็นการส่งซิกแก่ใครบางคนให้ปกป้องซองกีฮุนก็ได้ ถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วทั้งสองคนจะจับเข้าคู่ไปเล่นเกมด้วยกัน กีฮุนก็ได้ใส่เสื้อหมายเลข 001 ไปจนจบการแข่งขัน หรือว่าเลขนี้อาจจะเป็นเลขนำโชคก็ได้นะ สีของตักจีสัมพันธ์กับสีชุดของทุกคนในเกม อีกฉากหนึ่งที่ถูกพูดถึงเยอะ และมีข้อสังเกตจากหลายๆสำนักเห็นพ้องต้องกัน และแอดก็คิดเหมือนคุณเลยค่ะ นั่นก็คือฉากคัดเลือกผู้เข้าแข่งขัน โดยมีแฟนซีรีส์สังเกตว่า เอ๊ะ สีของตักจีนี่มันคุ้นๆจัง คล้ายกับสีของชุดในเกมเลย แถมพีคกว่าคือแต่ละคนที่เข้าร่วมเล่น ก็เลือกสีฟ้าทั้งนั้น หลังจากที่ทฤษฎีนี้ออกมา ผู้ชมส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยกับข้อนี้ แหม ช่างสังเกตและตั้งข้อสงสัยเก่ง แล้วคุณล่ะ ถ้าเจอคุณตัวแทนและถูกคัดเลือกเองบ้าง จะหยิบสีอะไรกัน เกมชักเขย่อกับแม่กุญแจที่หายไป อยากจะชื่นชมและมอบรางวัลสายตาเหี่ยวประจำปีให้ไปเลย เพราะในฉากแข่งขันชักเขย่อทุกคนต้องใส่กุญแจติดล็อกไว้กับเชือก แต่พอแข่งเสร็จปุ๊บ หากสังเกตดีๆ จะเห็นได้ว่าที่ข้อมือของหมายเลข 001 มันหายไปแล้ว ซึ่งงานนี้แอดมินขอสารภาพ รีช็อตสันหลายรอบ และพบว่ามันไม่มีจริงๆ เฮ้ย แล้วมันหายไปไหน หรือว่าคุณตาจะเป็นนักมายากลกันแน่ กีฮุนกับหมายเลข 456 เรียกได้ว่าตัวเลข 456 ก็เป็นอีกหนึ่งภาพจำของเรื่องนี้ไปแล้ว เพราะเสื้อตัวละครเอกอย่างซองกีฮุนใส่ คือหมายเลข 456 แถมยังเป็นผู้ร่วมเล่นคนสุดท้ายของปี 2020 ทำให้เงินรางวัลที่จะได้รับเมื่อชนะการแข่งขันก็คือ 45,600 ล้านวอน แต่เพื่อนๆได้สังเกตกันไหมว่า ในฉากที่ซองกีฮุนได้รับเงินจากการเสี่ยงโชคจำนวนเงินคือ 4,560,000 วอน ไม่รู้ว่าบังเอิญหรือตั้งใจ เลขนั้นจะมีความหมายแฝงอีกไหม ใครรู้ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะ กล่องของขวัญและโลงศพดีไซน์เหมือนกัน ในเรื่องซองกีฮุนมีลูกสาวคนหนึ่งชื่อซองกายอง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน เมื่อถึงวันเกิดเขาก็ตั้งใจจะให้ของขวัญที่ดีที่สุดกับลูกสาว แต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า กล่องของขวัญที่กีฮุนเอามาให้ลูกสาวเนี่ย มีคอซีรีส์เอามาถกประเด็นกันว่า เฮ้ย มันบังเอิญเหมือนกับดีไซน์ของโลงศพที่ใช้บรรจุผู้เข้าแข่งขันที่ตกรอบเลยนี่นา ยังไงกันคะผู้กำกับ ในนั้นมีอะไรซ่อนไปในไว้หรือเปล่า ทำไมถึงได้โหวตเป็นคนสุดท้าย หลังจากที่เกมแรกจบไป ผู้คนต่างพากันกลัวที่จะเล่นต่อ ผู้เล่นส่วนหนึ่งพากันโวยวาย และผู้เล่นหมายเลข 218 หรือตัวละครโชซึงบู ได้พูดถึงข้อตกลงที่ 3 ของเอกสารยินยอมเข้าร่วมเกม คือเกมสามารถยุติลงได้ หากผู้เล่นเกินครึ่งยินยอม เมื่อยกข้อตกลงนี้ขึ้นมา ทางผู้คุมหน้ากากสี่เหลี่ยมจึงให้เปิดโหวต โดยเริ่มโหวตจากหมายเลข 456 ขึ้นมาจนถึงหมายเลข 001 ซึ่งตรงนี้ตอนที่แอดได้ดูก็สังเกตและสงสัยว่าทำไมถึงไม่ให้เริ่มโหวตจากหมายเลข 001 ล่ะ ในฉากนี้มีใครสงสัยกันบ้างไหมเอ่ย ขอมือหน่อยค่ะ ตัวตนของพี่ชายคุณตำรวจปรากฏตั้งแต่ต้นเรื่อง คุณตำรวจจุนโฮต้องการตามหาพี่ชายที่หายไป จึงไปเริ่มต้นที่ห้องของพี่ นอกจากนามบัตรจากเกมปลาหมึกแล้ว ยังเห็นโต๊ะที่เต็มไปด้วยหนังสือหลายเล่ม ที่บ่งบอกว่าเจ้าของห้องสนใจในศิลปะ และมีผลงานเกี่ยวกับคิวบิสเป็นตัวเชื่อมไปยังการใช้ชีวิตของเขาที่ต้องอยู่กับรูปทรงทุกอย่าง ทั้งสภาพแวดล้อม ห้องพัก และอื่นๆ ตาดีอย่างเดียวไม่ได้ ต้องมีความรู้เรื่องศิลปะอีกด้วย ถึงจะเห็นเบาะแสตรงนี้ด้วยนะ คนเห็นนี่ก็เก่งจริง อิลนัมไม่มีเบื้องหลังชีวิต ช่วงต้นของซีรีส์จะมีเรื่องเล่าพื้นหลังของตัวละครหลัก ไม่ว่าจะเป็นซองกีฮุนหมายเลข 456 โจซังอู หมายเลข 218 จองแซบยอก หมายเลข 067 อาลีอับดุล หมายเลข 199 จางด็อกซู หมายเลข 101 แต่คุณตาโออิลนัมหมายเลข 001 กลับไม่มีเรื่องราวเบื้องหลังใดๆเพียงแค่โผล่มาหากีฮุน ก่อนที่จะบอกแนวเชิญชวนว่าจะกลับไปเล่นอีกครั้ง นอกจากนี้ชื่อของคุณตาโออิลนัมก็ยังแอบแฝงความหมายอีกด้วย โดยคำว่าอิลหมายถึงหมายเลขหนึ่งและนำที่มาจากคำว่านำจา แปลว่าผู้ชาย พอเอามารวมกันแล้วก็ตรงกับเลขเสื้อเป๊ะๆโหย อะไรจะบังเอิญขนาดนั้น กีฮุนมีความคล้ายลูกชายของอินนัม ตอนที่ผู้คุมแจกขนมกับนมจืดให้กับผู้เข้าแข่งขัน หมายเลข 456 ปฏิเสธนมจืดทุกทาง แต่ก็ต้องคอตกกลับมา ซึ่งคุณตาโออินนัมได้ทักขึ้นมาว่า ตอนเด็กๆคงจะโดนพ่อตีมาเยอะเลยสิท่าทำเอาอีกฝ่ายงงไปพักหนึ่ง ก่อนคุณตาจะพูดต่อว่า ลูกชายของฉันเหมือนนายเปียบเลย แสดงว่าลูกชายของคุณตาก็คงไม่ชอบดื่มนมเหมือนกัน ตอนแรกแอดก็ไม่ได้คิดอะไร แต่พอมาย้อนดูอีกครั้ง รู้สึกบังเอิญเกินไปหรือเปล่า แค่เล่าเฉยๆหรือจะสื่ออะไรไหมนะ ตัวตนของฟอนแมน ฟอนแมนเป็นตัวละครที่ใครๆก็อยากเห็นโฉมหน้าของเขา เชื่อว่าคนดูคงนั่งลุ้นตัวเกร็งในฉากที่ถอดหน้ากาก แต่ใครจะรู้บ้างว่าเขาโผล่มาให้เราเห็นก่อนหน้านี้แล้ว โดยมีฉากหนึ่งที่หมายเลข 067 แซบยอก และหมายเลข 240 จียอง นั่งคุยถึงเป้าหมายหลังจากที่ชนะเกมนี้ โดยแซบยอกบอกว่าอยากจะไปเกาะเชจู แต่จียองก็ทวงขึ้น และพูดถึงบทพูดของอีบยองฮุนขึ้นมา หลังจากนั้นตัวตนของฟอนต์แมนได้ถูกเปิดเผยภายหลัง โหยพีคเต็ม10ไม่หักเลยจริงๆ จุนโฮอาจจะยังไม่ตาย มีชาวเน็ตและผู้รู้วิเคราะห์ถึงฉากเจ้าหน้าที่ตำรวจจุนโฮถูกฟอนต์แมนยิงตกลงทะเลไป แต่ก็มีกระแสเห็นด้วยมากมายว่าเขาอาจจะยังไม่ตาย เพราะวิถีกระสุนไม่โดนจุดสำคัญ และดูเหมือนว่าฟอนต์แมนก็ไม่ได้ต้องการจะทำอันตรายกับคุณตำรวจด้วย เอ๊ะ ยังไงคะยังไง เอาเป็นว่าไว้รอชมกันต่อไปสิว่าชะตากรรมของตัวละครจะไปในทิศทางใด อินนาไม่เปลี่ยนรูปทรงขนมกับพระเอก ขอย้อนกลับไปที่เกมทาโกนาสุดฮิต ทุกคนต้องเลือกรูปทรง หลังจากคนอื่นหยิบไปแล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่ดาวกับร่ม พอกีฮุนเห็น reaction ของอินนามจึงถามเขาว่าไม่ชอบหรอ เปลี่ยนกันไหม แต่คุณตาปฏิเสธ และบอกว่ามันก็ดีแล้วนะ ซึ่งแอดแอบสังเกตว่า ด้วยความที่เป็นเส้นตรงและเป็นแฉก อาจจะง่ายกว่าทรงอื่นก็ได้ ส่วนวงกลมที่ดูเหมือนง่าย แต่แอบเห็นว่ามีคนทำไม่ได้ และเสี่ยงหักเหมือนกัน แบบนี้สงสัยต้องขอไปซ้อมมือกันสักหน่อย ก่อนจะลงสนามจริงสักหน่อยแล้ว โออิลนัมไม่หาคู่เล่นเกม ฉากหนึ่งของเกมจำเป็นต้องหาคู่เพื่อเล่นเกม โดยที่ผู้เข้าแข่งขันยังไม่รู้ว่าเกมคืออะไร ต่างฝ่ายต่างหาคู่ของตัวเอง แต่ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นว่าคุณตาโออินนัมนั่งกอดเข่าอยู่ตรงซอกเล็กๆ พร้อมกับทำหน้าเศร้าๆ ก็แน่ละสิ เกมที่ต้องแลกด้วยชีวิต ใครอยากจะเสี่ยงจับคู่กับคนอ่อนแออย่างเขาก็ล่ะ แถมก่อนหน้านี้ยังมีช็อตที่กางเกงของคุณตาเปียกด้วยทำให้ผู้ชมเข้าใจว่าเขาคงกลัวมากๆ แต่ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นขวดน้ำที่ว่างเปล่าวางอยู่ข้างๆเตียงด้วย เลยทำให้หลายคนเดาไปต่างๆนานาว่า แท้จริงแล้วเขาแกล้งหรือเปล่า ยังค่ะ ยังไม่หมด มีอีกทฤษฎีหนึ่งที่บอกว่าที่ทำแบบนี้ หรือจริงๆแล้วตั้งใจวางแผนจะออกจากเกมนี้ไปแบบเนียนๆกันแน่ หมู่บ้านจำลองที่เหมือนกับบ้านเก่าของอินนัม ในการแข่งขันเกมลูกแก้ว ที่มีสภาพแวดล้อมเป็นเมืองจำลองของหมู่บ้านเล็กๆ ซึ่งระหว่างทางไปประจำจุดก่อนเริ่มเกม คุณตาอินนัมและกีฮุนได้มีการพูดคุยถึงสมัยก่อน และตอนกีฮุนยังเด็กว่าทั้งสองคนเคยอยู่ในซอยแบบนี้ โดยอินนัมได้เดินตามหาบ้านของตัวเอง และเจอเขาจริงๆ ทั้งๆที่มันเป็นเพียงหมู่บ้านจำลองเท่านั้น อะไรจะบังเอิญขนาดนี้ หรือผู้สร้างเกมแอบไปเอาหมู่บ้านไหนมาเป็นต้นแบบเมืองนี้กันคะ ทำไมความตายของ 001 เกิดขึ้นนอกจอ เมื่อผู้เข้าแข่งขันเล่นเกมแพ้ ก็ต้องเป็นธรรมดาที่ต้องโดนคัดออก เชื่อว่าในฉากนี้หลายๆคนก็เสียน้ำตาเป็นลิตร ใช่ค่ะ แอดก็เหมือนกัน ซึ่งงวดนี้เป็นทีของคุณตาโอเอ็นนำแต่กล้องกลับไม่ถ่ายให้เห็น มีแค่เสียงปืนดังเท่านั้น บวกกับในตอนที่ถ่ายจากมุมสูง ชาวเน็ตก็ตั้งข้อสังเกตกันว่าทำไมถึงไม่มีร่องรอย หรือหลักฐานการตายของเขาเหมือนกับผู้เล่นคนอื่นๆ หรือว่าบางทีเขาอาจจะไม่อยากให้เราเห็นภาพหวาดเสียวก็ได้นะคะ ถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลา หลังจากที่ทุกอย่างดูเหมือนจะจบลงแล้ว ซองกีฮุนได้กลับมาใช้ชีวิตปกติ จัดการทุกอย่างให้เข้าที่เข้าทาง และออกเดินทางบินไปหาลูกสาวซองกายองที่อเมริกา ในลุคผมสีแดง แต่ก่อนจะได้ขึ้นเครื่อง กีฮุนได้โทรศัพท์ไปที่เบอร์บนนามบัตร เพื่อจะกลับเข้าไปหาคำตอบ และต้นตอของที่นั่นอีกครั้ง โดยปลายสายได้ตอบกลับมาว่าให้เขาขึ้นเครื่องบินนั้นไป ทั้งที่ตัวเขาไม่ได้พูดอะไรเลย อ้าว แล้วรู้ได้ยังไง แสดงว่าปลายสายต้องจับตามองอยู่ตลอดใช่ไหม ถึงได้รู้การเคลื่อนไหวของเขาตลอดเวลา มือของ Last Boss ขอฝากกันอีกนิดว่า อย่าลืมจับตาดู Last Boss ที่ดูเหมือนค่าตัวจะแพงด้วยล่ะ เพราะออกมาใส่หน้ากากให้เห็นอยู่แค่แวบเดียว แต่อย่างน้อยก็มีเบาะแส นั่นก็คือมือของเขานั่นเอง ถ้าคุณเห็นแล้วคิดว่าเป็นของใครกัน อย่าลืมมาแชร์ในคอมเมนต์กันนะคะ ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็น กดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ